สวัสดีครับผมนายช่องพลายถึงกันนะครับผม วันนี้นะครับผม ที่วัดป่าเจียนะครับผมก็มี ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม เลี้ยงอาหารช้างนะครับผม อันนี้ก็จะมีทองคำนะครับแล้วก็ ขวัญเมืองแล้วก็น้องอรไทยก็มานะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายชื่อนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับชื่อว่าอะไรนะครับผม ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ยินดีต้อนรับ ดร.ศิรัตน์ โรจนะพลึก ประธานหน้าที่ บริหารบริษัทคอมลิงก์จำกัดนะครับผม ดร.นิวัฒน์ แจ้งอริยวงศ์ และคณะ ที่มีความเมตตาเลี้ยงอาหารช้างในวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูช้างนะครับว่า มีเยอะแค่ไหนนะครับผมนี่นะครับผม เยอะมากนะครับตอนนี้ก็รอ คณะนะครับผมของท่านที่เดินมายังไม่ถึงครับผม นี่ครับเยอะมากครับก็อยู่ในร่มนะครับผม เพราะอากาศร้อนนะครับผม อันนี้ควานไม่อยู่ครับไม่รู้ไปไหนนะครับผมนี่ โอ้ช้างแต่ละเชือกครับมีแต่ คนทวนสมบูรณ์นี้มากเลยนะครับผม นี่ครับ คนทวนสมบูรณ์ดีมากครับผม อยู่ในร่มนะครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ชื่ออะไรครับนี่
ชื่อน้องวันใหม่ครับ
น้องวันใหม่นะครับผม น้องวันใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารช้างนะครับที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาเลี้ยงอาหารช้างในวันนี้นะครับผม เยอะมากเลยครับโอ้ทั้งหญ้าทั้ง สับปะรดนะครับผม เต็มเลยนะครับผม หลายคันรถอยู่นะครับ นี่ก็น้องอะไรครับ
ครับผมสวัสดีครับ
น้องไพวันเหรอ
น้องสายฝนครับชื่อน้องสายฝนครับ
โอ้น้องสายฝนนะครับผม อ๋อไพวันมาน้องสายฝนนะครับ
ไม่ได้มาครับสายบันมาไม่ได้ครับ
น้องสายฝนก็อยู่วัดประจำใช่ไหมครับ
ครับเป็นเด็กวัดอยู่วัดประจำเลยครับ
อ๋อเด็กวัดนะครับผม
เป็นเด็กวัดแล้ว
ครับผม ก็จะเห็น
ก็จะอยู่วัดประจำก็อยู่กับพ่อเขาครับ
ครับผมถ้าใครผ่านมาแถววัดป่าเกียงก็เห็นนะครับอยู่ที่วัดครับผม
พ่อยอดรัก ที่จะมาเยี่ยมน้องสายฝนหรือมาเล่นกันที่วัดป่าเจียงได้ครับ
ครับ น้องสายฝนก็มาเยี่ยมได้นะครับที่วัดป่าเกียงนะครับผม ก็จะอยู่ที่วัดประจำนะครับผม
น้องอยู่วัดประจำครับ
ครับ นี่ก็คุณแม่ของเขานะครับผม
เหยียบขา
โอ้นี่นะครับ แต่ละเชือกนะครับผม ยืนรอครับเก็บร่มไม้เลยนะครับผม รู้จักชื่อมั่งไม่รู้จักชื่อมั่งนะครับผม ฮะ อันนี้อะไรครับชื่ออะไร พลาย25ครับช่องอะไรครับ พลาย25ป่ะ อันนี้กี่ปีแล้วพลาย25
5 ปีกว่าครับผม
โอ้5 ปีกว่าแล้วครับ ช่องพลาย25ครับไปติดตามด้วยนะครับผม โอ้มีการทักทายด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับผม นะครับ แต่เชือกก็อ้วนท้วนมากเลยนะครับผม โอ้ นี่ก็กินอาหารรอกันก่อนนะครับผม ว่าท่านผู้ใหญ่ใจดียังมาไม่ถึงนะครับผม นี่ชื่อว่าอะไรครับ ฮะ ซีโดบ่ ซีโดภูพานนะครับ สูงเหมือนกันนะครับ กี่ปีแล้วครับนี่ โอ้15 ปีนะครับผม นี่ก็ควานไม่อยู่นะครับไม่รู้จักชื่อนะครับผม ฮะ ฉันจุ๊บเท้า นี่ก็ ชื่ออะไรครับนี่ คุณตาชื่ออะไรเนี่ยช้าง
จำไม่ได้
โอ้เจ้าของจำได้ผมจะจำได้ว่าอย่างนั้นนะ
จำไม่ได้
ฮะ
จำไม่ได้
คุณครับแต่จำชื่อไม่ได้ครับ ชื่ออะไรลืมเนาะ
ชื่อพลายมงคล
โอ้พลายมงคลครับเพราะว่าคือเห็นออกงานประจำนะครับผม พลายมงคลนะครับผม คุณตามีการโยกด้วยนะครับว่าจำชื่อช้างจะโคไม่ได้ครับ ครับพลายมงคลนะครับผม วันนี้ไม่ได้พาตัวเล็กมาด้วยบ่
แย่มาก
โอ้ไม่ได้มาไม่มีควานขี่บ่
มีควาย
อ๋อวันนี้มีควานลูกชายไปไหน
ชายเอาลงน้ำ
ฮะ
เอาตัวเล็กลงน้ำ
อ๋อตัวเล็กลงน้ำ
เอา3 ตัวลง
อ๋อครับ
ก็มาไม่ได้
ครับผม นู้นก็กำลังลงน้ำมานะครับอากาศร้อนนะครับ นู่นครับนู่นอยู่ไกลนู่นครับพลายอานะครับผม พลายอานะครับ กำลังเดินมานะครับผม นี่ครับเดินมาแล้วครับพลายอาร์มครับ หายาวมากนะครับผม นะครับก็ถ่ายชมบรรยากาศตอนนี้นะครับผม ช้างมาเยอะมากเลยนะครับ วัดป่าเจียงนะครับผม ตอนนี้ก็รอ กันไปก่อนครับเพราะว่า ท่านผู้ใหญ่ใจดียังมาไม่ถึงนะครับผม เราก็ถ่ายให้ชม บรรยากาศ โดยรอบให้ FC ได้ชมกันก่อนนะครับผม ครับ อยู่ไกลนู่นครับน้องเบนกับคุณพ่อครับ กิโลนะครับอยู่บนคอช้างครับ ที่วัดป่าเจียงนะครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับผม ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับก็แวะมา เที่ยวเล่นได้นะครับผมที่วัดป่าเจียงครับผม ก็จะมี สุสานช้างนะครับผมแล้วก็ พระครูกันครับผมที่สร้างยังไม่เสร็จนะครับผม นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ให้ซีทุกท่านนะครับผม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งครับใน ช่องพลายเทิร์นของเราครับแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม จากคลิปวันนี้นะครับก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ